แก้คิดลบทำแบบนี้ คุณเคยเป็นไหม อยู่ในสภาวะที่ว่างๆ คุณก็มีความคิดดำดิ่งลงไปในความคิดของการติดลบ ความคิดที่แย่ๆของตัวเองก็ผุดขึ้นมา เพราะความคิดที่ว่างเปล่าเป็นที่อยู่ของปีศาจค่ะทุกคน และนั่นเป็นสิ่งที่บ๊อบบี้เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว บ๊อบบี้เคยหาวิธีการแก้ไขปัญหานี้มา บ๊อบบี้ได้เรียนรู้ว่าเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่จะมีความคิดที่ติดลบ และแน่นอน พอมันเป็นสัญชาตญาณมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขก็คือเราต้องฝืนสัญชาตญาณของเรา วิธีการฝืนของบ๊อบบี้ในวันนี้ก็คือให้เราหลับตาแล้วลดขนาดของความคิดติดลบนั้นลง ลดออกจากเป็นภาพสีให้เป็นภาพขาวดำ ภาพขาวดำใบใหญ่ให้ผืนเล็กลง เล็กลง เล็กลง แล้วให้มันหายไป แล้วคุณขยายในส่วนของความสุขของคุณจากภาพเล็กๆ กลายเป็นภาพใหญ่ภาพสีให้มันฟูเต็มความคิดของคุณ และนั่นจะเป็นทางออกของความคิดติดลบของคุณ และบ๊อบบี้อยากแนะนำคุณอีกเรื่องนึงคือความเมตตา ความเมตตาไม่ว่าจะเมตตาตัวเองและเมตตาคนอื่น ให้คุณเริ่มต้นที่เมตตาตัวเองก่อน แล้วมันจะแผ่ไปหาคนอื่นเอง และนี่คือทางออกและวิธีแก้ของความคิดติดลบ และแน่นอน คุณเป็นเจ้าของกิจการและต้องมีลูกน้อง คุณต้องอยู่กับคน และสัญชาตญาณคนต้องมีความคิดติดลบ และคุณจะให้คำแนะนำเขายังไง ถ้าเขามีความคิดติดลบ และคลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์มาก ให้คุณใช้คลิปนี้ไปบอกลูกน้องคุณ ไปสอนลูกน้องคุณ และใครที่มีปัญหาลูกน้อง ไม่ว่าจะลูกน้องความคิดติดลบ ลูกน้องไม่พัฒนาตัวเอง ลูกน้องที่มีแต่ปัญหามาให้คุณ และคุณไม่รู้จะแก้ยังไง ให้คุณแอดไลน์มาหาบ๊อบบี้ @krubobby และเดี๋ยวบ๊อบบี้จะจัดการให้คุณให้นะคะบ๊อบบี้มีทางออกทางแก้ไขปัญหาให้กับคุณ แค่แอดไลน์เข้ามาหาและปรึกษาบ๊อบบี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย ฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะ